สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมาพูดนะครับว่าไม้แบดมินตันนะครับแบบเคลือบด้านนะครับแล้วก็แบบเคลือบเงามีความแตกต่างกันยังไงครับก็ในเรื่องความแตกต่างนะครับนี่ครับก็จะมีการเคลือบลงไปครับกับของตัวนี้นะครับถ้าเกิดเป็นแบบเคลือบนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบด้านก็จะไม่มีนะครับในเรื่องของการเคลือบลงไปนะครับคราวนี้ก็มีคนมาถามพี่อั้นนะว่าพี่อั้นเนี่ยถ้าผมอยากจะใช้แบบไอ้เคลือบที่เป็น gloss เคลือบเงาอย่างเงี้ยเฮ้ยมันจะดีหรือเปล่าในระยะยาวมันจะดีหรือเปล่ามันจะมีการหลุดลอกหรือเปล่านะครับ ขึ้นอยู่กับเกรดที่คุณซื้อนะครับอ่ะไม้ตัวนี้เก้าร้อยเดี๋ยวพี่อั้นให้ดูนะตัวนี้นะจ๊ะ สี่พันเจ็ด นะจ๊ะตัวนี้ตัวเดียวซื้อนี่ได้เท่าไหร่วะเก้าห้าได้ห้าตัวครับคุณดูครับเห็นไหมครับว่าเกรดของการเคลือบการพ่นสีอ่ะคุณดูไอ้นี่เหมือนเคลือบเงาอะไรทาแว็กอะไรไม่รู้ครับแต่นี่ดูจ้านี่ครับมีการพ่นสีแบบเกรดดีอ่ะเกรดเหมือนกับงานแบบไอ้รถยนต์นะครับที่เขาพ่นกันเลยนะครับก็นี่ครับถ้าเกิดคุณนะครับซื้อรุ่นแพงๆอ่ะสามพันเก้าร้อยอัพแบบคุณก็เจอนะครับการเคลือบอย่างนี้นะครับดังนั้นนะครับคุณซื้อรุ่นละสี่ห้าพันเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะครับใช้ไปไม่มีการไม่มีหลุดไม่มีลอกนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดคุณใช้เก้าร้อยนะครับ อ่ะ นะครับ หรือนะครับอ่าพี่มีให้ดูนะครับตัวนี้ สองพัน นะจ๊ะนะครับ นี่จ้ะนะครับ มันก็จะแบบ พ่นดีกว่าตัวเนี้ยนะครับแต่ในระยะยาว สองพัน เพี้ยนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เก้าร้อยอ่ะแน่ใจแน่นอนนะครับว่าในระยะยาวเนี่ยเดี๋ยวมันมีการลอกนะครับ สองพัน เนี่ยไม่ค่อยแน่ใจแต่นะครับไอ้ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับหรือ สี่พันเก้าร้อย หรือ ห้าพัน เนี่ยครับไม่ลอกอย่างนั้นแน่นอนนะจ๊ะนี่ครับนี่ก็ให้ดูนะปุ๊บเห็นไหม ดังนั้นนะครับก็นะครับถ้าเกิดใครกลัวการลอกนะคุณก็ไปซื้อรุ่นนะครับ สามพันเก้าร้อย อัพนะครับในการพวกแบบเคลือบเงาพวกแบบกลอสนะครับแต่ถ้าเกิดคุณว่าพี่อั้นผมกลัวการไอ้เนี่ยนะครับในเรื่องของอะไร การลอกผมใช้เป็นแบบด้านดีไหม นะครับแบบด้านก็มีเกรดของแบบด้านนะจ๊ะไอ้นี่ สองพัน ไอ้นี่ สองพันสี่ คือเนี่ยแพงกว่านี้ห้าร้อยนะไปสีชมพูแพงกว่านี้ห้าร้อยคุณดูสิครับลักษณะของสีนะครับของการเคลือบด้านนะครับพ่นแบบด้านยิ่งแพงนะครับเกรดการเคลือบด้านยิ่งดีนะครับ ความจริงแม่ เพี่ก็มีอยู่นะอันเก้าร้อยอ่ะแต่ว่าขายไปแล้วนะครับขายไปแล้วนะครับไอ้แบบที่แบบเป็นเคลือบถูกๆนะเพราะพี่ก็เคยมีไม้แบบถูกๆนะครับแล้วก็มันใช้ไม่ค่อยดีอ่ะนะครับนอกจากมันจะตีไม่ค่อยดีนะครับสีมันหลุดแบบมันหลุดมันมันก็ลอกได้เหมือนกันนะเพราะเขาพ่นแบบไม่ดีนะมันก็ลอกได้เหมือนกันดังนั้นนะครับก็ ดูแลพี่นี้นะครับขึ้นอยู่กับความชอบนะครับแต่นะครับยิ่งคุณใช้แบบของแพงนะครับการพ่นก็จะยิ่งดีนะครับไม่ใช่บอกว่ามีคนว่าเอ้ยเพื่อนเห็นเขาพูดกันว่าเฮ้ยกลัวเนี่ยลอกนะครับแล้วก็ไปซื้อแบบด้านขอโทษครับถ้าเกิดคุณไม่ซื้อแบบด้านแบบเกรดสูงๆก็ลอกนั่นแหละมันหลุดออกมาด้วยนะครับดังนั้นก็นะครับก็ถือว่าเป็นความรู้ของคลิปคลิปนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดซื้อของแพงนะครับนอกมันจะแพงแล้วมันก็แบบอะไรได้งานที่มันมีความละเอียดแล้วก็ดีกว่านะครับโอเคครับเดี๋ยวจากการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะครับมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะจ๊ะหรือนะครับสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องพี่อันได้ครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า